สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้อันพาครอบครัวมาทำบุญในที่วัดกับพระอาจารย์นะคะ ก็มาถวายเพลค่ะ พระสงฆ์แปดประมาณ แปดสิบ รูปนะคะ ท่านเดินธุดงค์มาจาริกธรรมที่นี่นะคะ เราก็ถือโอกาสทำบุญถวายเพลด้วยกันนะคะ รับศีลรับพรด้วยกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเสร็จธุระตรงนี้เดี๋ยวอันจะพาทุกคนชมบริเวณรอบๆวัดพระธาตุดอยเวียงนะคะ ซึ่งมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะ รับศีลรับพรด้วยกันก่อนนะคะ เราเสร็จตรงนี้นิดหนึ่งเราก็จะไปสนทนาธรรมกับพระอาจารย์เจ้าอาวาสแป๊บหนึ่งนะคะ หรือว่าครูบาไก่นี่เองเนาะ กราบลาพระอาจารย์เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อันก็จะพาทุกคนชมบริเวณโดยรอบๆเนาะ เราจะเล่าประวัติศาสตร์ไปด้วยนะคะเพื่อนๆก็ดูภาพไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ
เอาเข้าไปก็ได้ขึ้นไปก็ได้
อ่า ประวัติศาสตร์ความเป็นมาของวัดที่นี่ วัดพระธาตุดอยเวียงชัยมงคลนี่คือวัดแรกของอำเภอพร้าวนะคะ มีอายุเก่าแก่ถึง เจ็ดร้อยสามสิบห้า ปีเนาะ ตั้งอยู่ในสมัยราชวงศ์มังรายค่ะเพื่อนๆ ศิลปะทั้งหมดก็จะเป็นล้านนาทั้งหมดเลยนะคะ เก่าแก่นานมากเลยเนาะ ก็มีอยู่ด้วยกันถึง ห้า ยุค ห้า สมัยด้วยกันนะคะ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะ
นอนนะ
สมัยแรกเนาะ
เอาแบบบุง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 
ครั้งพระพุทธเจ้านะคะ ท่านเดินมายังดินแดนสุวรรณภูมิในในเขตของล้านนาไทยนะคะ
เออ
แล้วก็ท่านเสด็จมาที่นี่ด้วยนะคะ มายังม่อนดอยเวียงนะคะ หรือเป็นที่ตั้งของพระธาตุดอยเวียงณปัจจุบันนะคะ ยุคที่สองก็เป็นยุคสมัยราชวงศ์มังรายนะคะ ที่นี่เป็นที่ตั้งฐานทัพนะคะ ในยุคสมัยก่อนเนาะ ที่ตั้งฐานทัพของพญามังรายนะคะ ยุคที่สามก็เป็นยุคพญาปราบสงครามหรือพญาผาบนะคะ ตรงนี้เนาะ ยุคที่สี่ก็เป็นยุคของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ ท่านก็เดินทางมาที่นี่เหมือนกันนะคะ แล้วก็มาบูรณะวัดที่นี่ด้วยค่ะ มายุคที่ห้าก็เป็นยุคถึงไอ้ยุคของ อ่า อ่าพระครูไอ้วรวรรณวิวัฒน์นะคะ หรือว่าครูบาไก่เรานี่เองนะคะ เป็นเจ้าอาวาสณปัจจุบัน ตรงนี้ก็เป็น รูปรูปเหมือนของพญาตากหรือพ่อตากเราเนาะ ตรงนี้ก็เป็นพระนเรศวรมหาราชนะคะ ส่วนขวามืออันไปอีกนิดก็เป็นพระเจ้ากาวิละเนาะ ที่นี่ก็เป็นทั้งประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วก็ประวัติความเป็นมาตั้งแต่สมัยพุทธกาลนะคะ อายุเก่าแก่มากมายตั้งเจ็ดร้อยกว่าปีเนาะ ก็รายละเอียดก็ทุกคนไปดูในพิกวิเดียได้เนาะ อันก็เล่าประวัติโดยคร่าวๆพอสังเขปนะคะ ตอนนี้อันเดินอยู่บนวิหารพระนอนนะคะ มองลงไปก็จะเป็นโบสถ์นะคะ เดี๋ยวอันจะพาทุกคนไปไหว้ขอพรพระประธานในโบสถ์นะ วัดที่นี่อันก็มาครั้งแรกนะคะเพื่อนๆเราก็ไปชมบรรยากาศด้วยกันเนาะ อันก็ตื่นตื่นตานิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเรายังไม่เคยมานะคะ เข้าไปในโบสถ์ด้วยกันนะคะ โอ้สวยงามวิจิตรมากๆค่ะ พระประธานเราทรงเครื่องจักรพรรดินะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระมหาจักรพรรดินี่เองเนาะ อ่าที่บ้านเขาจะเขียนชื่อพระท่านอยู่นะคะ พระเศรษฐีนะคะ ขอพรได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ สุขภาพนะคะ ขอพรเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวอันก็จะพาทุกคนชมบรรยากาศด้านนอกเนาะ ไปชมองค์พระธาตุนะคะ ฝั่งตรงข้ามเราจะสวยงามมากค่ะ ก็คือวิหารพระนอนนี่เองเนาะ เมื่อกี้เราเดินขึ้นไปนะคะ ด้วยความที่กล้องเราอยู่ใกล้นะคะ ถ่ายไม่เต็มองค์นะคะ สวยงามมากเนาะ เราเดินเรียบไอ้โบสถ์นะคะ ออกไปก็คือพระธาตุดอยเวียงนี่เองนะคะ อายุเก่าแก่เนาะ เจ็ดร้อยสามสิบห้า ปีนะคะ โอ้ตั้งแต่ในยุคสมัยพญาเมงรายนะคะ อันนี้บูรณะแล้วก็ครอบองค์เก่าไว้นะคะ ให้ใหญ่โตขึ้นเนาะ สวยงามมากนะคะ เป็นที่เคารพนับถือทางภาคเหนือเนาะ เป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์
อยู่หลุมเปิ้นยายน้อยอ่ะ
องค์หนึ่งนะคะ ก็ว่าได้นะคะ อ่า ตรงนี้ก็เป็นพญามังรายค่ะ ตั้งตระหง่านนะคะ เป็นบูรพกษัตริย์นะคะ ที่มองประชาชนของท่านนะคะ เป็นที่ตั้งที่สูงมากตรงนี้เนาะ ก็ไม่แปลกใจว่าที่นี่เป็นที่ตั้งฐานทัพเก่านะคะ คืออยู่จุดที่สูงที่สุดนะคะ เราสามารถมองอาณาเขตได้กว้างมากๆนะคะ หลายยุคหลายสมัยมากๆนะพระธาตุดอยเวียงเนาะ ประวัติศาสตร์เดี๋ยวเราก็ไปดูในพิกวิเดียได้นะคะ อันนี้อันก็เล่าประวัติพอสังเขปนะคะ ทำการบ้านมาน้อยด้วย <laughs> อ่า ตีละครั้งเอาฤกษ์เอาชัยหน่อยค่ะ ชื่อเสียงจะได้ขจรไกลนะคะ <laughs> อ่า แล้วก็เดินเลาะมาเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็ด้านหน้าของพระธาตุนะคะ เป็นศิลปะล้านนานะคะ ทรงพระธาตุทางเหนือก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าเราไปทางอีสานก็อีกทรงหนึ่งค่ะ จะสวยๆมากเนาะ ทางอีสานนั้นก็เที่ยวบ่อยนะคะ ก็ทรงเหมือนพระธาตุพนมเนาะ ประมาณนั้นนะคะ แต่พระธาตุทางเหนือก็ทรงประมาณนี้นะคะ โอ้ อันนี้อันจะเดินกลับแล้วนะ แล้วอันจะพาไปภูเขาอีกลูกหนึ่งนะคะ พญานาคสวยมากนะคะ ตั้งอยู่หน้าโบสถ์นะคะ อันนี้ลงมาแล้วค่ะ ตอนที่เราเมื่อกี้เรามาจอดรถปุ๊บก็เจอคล้องตรงนี้นะคะ <laughs> เอามารูปนะคะ จะขอพรก็ได้แล้วถ้าถ้าสมปรารถนามันจะดังวึ้งวึ้งวึ้ง อ่า อันข้ามมาภูเขาอีกลูกหนึ่งแล้วนะคะ เดินไม่ไหวค่ะ ต้องขับรถนะคะ จะว่าใกล้ก็ใกล้ จะว่าไกลก็ไกลนะ มันเป็นดอยเนาะ มันเป็นภูเขานะคะ แต่ลูกไม่สูงมากนะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นพญาสัตตนาคราชนะคะ เป็นพญานาคตระกูลสีรุ้งนะคะ จากสีเห็นได้ชัดนะคะ <laughs> ก็เศียรท่านก็เป็นทรงล้านนานะคะ ศิลปะล้านนาเนาะ พญานาคแต่ละพื้นที่ก็แตกต่างกันไปนะ อันนี้ก็ความสวยงามก็วิจิตรเหมือนกันค่ะ วิจิตรแบบสไตล์ล้านนานะคะ เดี๋ยวอันจะพาทุกคนเดินขึ้นไปชมบรรยากาศข้างบนนะคะ เราไปเดินไปซ้ายหน่อยหนึ่งก็จะเป็นที่ตั้งของพระแม่ธรณีค่ะ มีอยู่สามองค์นะคะ สวยงามมากเนาะ แล้วก็เศียรพญานาคสวยมากๆเลยค่ะ ตั้งอยู่สามองค์นะคะ พระแม่ธรณี พระแม่ธรณีมวยผมแล้วก็รีดน้ำนะคะ ส่วนตรงอยู่ตรงกลางบันไดเป็นพระอุปคุตนะคะ ขอพรได้นะคะ เรื่องสุขภาพเนาะ อันพาทุกคนขึ้นมาข้างบนแล้วค่ะ มาวิวข้างบนสวยมากๆเลยค่ะ ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ตรงนี้สร้างขึ้นมาใหม่เนาะ ตรงนี้ก็เป็นพระธาตุอินแขวนจำลองเนาะ อ่า พระธาตุที่อยู่เมืองพม่านะคะ ส่วนองค์ที่ตั้งตระหง่านอยู่ตรงนั้นก็คือครูบาเจ้าศรีวิชัยนะคะ รูปเหมือนตอนท่านยังหนุ่มอยู่เนาะ ปกติเราก็เห็นตอนท่านที่พรรษาเยอะแล้วเนาะ แก่แล้ว เออ ตรงกลางก็ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ อ่า พระอาจารย์ท่านบอกว่าจะ อ่า นำสิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่ละประเทศอะมาไว้ที่นี่ทั้งหมดนะคะ ขวามือของเราก็คือหลวงปู่แหวนสุจินโนนี่เองนะคะ นักบุญแห่งเมืองล้านนา องค์หนึ่งนะคะ ที่อยู่วัดดอยแม่ปังนะคะ หลวงปู่แหวนสุจินโนนะคะ หลวงปู่ของเราเนาะ อันก็เห็นตั้งแต่อ้อนแต่ออดแล้วค่ะ <laughs> อันนี้วิวค่ะ สวยไหมคะ อยู่ปลายดอยนะคะ สูงมากก็ไม่แปลกใจว่าที่นี่เป็นยุทธศาสตร์ของการศึกเนาะ ตรงนี้ก็เป็นฐานทัพค่ะ ของพญามังรายที่ตั้งฐานทัพนะคะ เออ มันอยู่สูงเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ อันก็พาเที่ยวพาชมโดยพอสังเขปนะคะ ก็คือที่นี่บริเวณตั้งอยู่ประมาณ หนึ่งพัน ไร่ค่ะ เดินไม่ไหวค่ะเพื่อนๆ แล้วก็มันตอนเที่ยงวันนะอันร้อนมาก เดี๋ยวจะพาทุกคนกลับบ้านแล้วค่ะ เจอกันที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ใครจะมาเที่ยวที่นี่ก็คืออยู่ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านหลงขอ ตำบลหลงขอ อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่